ความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้โรงงานอัดเม็ดพลาสติกและรีไซเคิลแบบครบวงจรที่จังหวัดฉะเชิงเทราล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วกว่า80%ค่ะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังคงระดมรถฉีดน้ำเข้าสกัดเปลวเพลิงที่ยังคุกรุ่นในโกดังที่ 6 และ 7 ซึ่งเป็นที่เก็บเม็ดโฟมพลาสติกเบื้องต้นสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วส่วนโกดังอื่นพบว่าเพลิงได้ดับสนิทและโครงสร้างเหล็กได้พังถล่มลงมาบางส่วน ขณะที่นายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์โดยบอกว่าสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วและรถดับเพลิงและแหล่งน้ำมีเพียงพออย่างแน่นอนแต่สิ่งที่กังวลคือน้ำที่ใช้ดับเพลิงได้ไหลลงสู่คลองสาธารณะซึ่งอยู่ด้านหน้าโรงงานจึงได้สั่งการให้นายอำเภอประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการปิดประตูระบายน้ำป้องกันไม่ให้น้ำเสียไหลออกไปสู่วงกว้าง ทางด้านนายประโยชน์เลี้ยวสมบูรณ์นายอำเภอบ้านโพบอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ระดมกำลังออกแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใต้กลุ่มควันในหมู่ที่ 1 3 และ 5 แล้วพร้อมส่งเจ้าหน้าที่ให้ความรู้ในการป้องกันการสูดดมควันไฟเบื้องต้นยังไม่มีการอพยพประชาชนออกนอกพื้นที่อาศัยแต่อย่างใด สำหรับความคืบหน้าในการควบคุมสถานการณ์เจ้าหน้าที่จะสามารถดับไฟที่ยังคุกรุ่นในบางจุดได้ทันเย็นวันนี้หรือไม่จะรายงานให้ทราบต่อไปเป็นระยะค่ะ